สองแม่ลูกมาแล้ว จำชื่อพ่อใหญ่บ่ได้สันบ่จะไปกดตัวเอด มันกดบ่ถูกจำชื่อป้าป้าบ่ได้ว่าซั่น แม่น้อยเฮาแต่อาบน้ำสระผมแล้ว เฮ้ฮัลโหลปับ
สวัสดีครับ
ครับผม ถอดเสื้อผ้าออกลูกมันร้อน ถอดกองไว้นี่แหละ จำชื่อพ่อใหญ่บ่ได้สรุป
บ่สิกดผิดสิเอา บ่ได้เอานามสกุลก่อนสิเอาชื่อแล้ว
อ๋อ กำลังเฮ็ดขนมสู่กิน ถอดเสื้อผ้าก่อนค่อยทักทายตาตา ตาตาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างใน กองไว้นี่เลยลูกกองไว้พื้นก็ได้ หอบแมงมาแน่ เอามาใส่นี่เอามาวางไว้นี่มานี่มานี่เป้เอามาวางนี่ ถอดเสื้อใส่ไว้บนเป้ก็ได้ลูก ใหญ่ล่ะปักปั๊บนะ จำข้างไม่ใช่น้อยล่ะสูงนะ ผู้ใดก็คิดถึงแกปั๊บเอ้ยแฟนคลับ อีหยังนี่ เอ้ยยังแข็งอยู่เนาะอีแม่
ลืมเอาออกมาขึ้น
จ้างหนาขนาดสิออกแต่มือขึ้นนี่เนาะ หิวไหมลูก ให้ดูหุ่งลิก
Nej, inte så mycket.
ท่านดูกินขนมก่อนไหมยายกำลังทำกับข้าว วาชิกูด ไปหาตาก่อนเลยไปทักทายตาก่อนเฮ้ยตาตาตา เอาน้องมาทำไมโตแล้วยังเล่นน้องอยู่เหรอ คือติดดันน่ะหมีคือแต่สูแต่เทยหน่อย พูดน่ะตุ๊กตาสามตัวสี่ตัว กระเทยน้องบอกท็อปตัวนี้ <laughs>
Tack mamma.
นู่นตาอยู่นู่น
Hejsan.
Hej, hej.
Vad gör du?
Nej, jag bara sitter och vilar.
Okej.
Kan du komma sitta äta i toaletten?
I toaletten.
โอ้เอ้ยโอ้เอียเชิกเจ็ดไปแล้วกูเสร็จแล้วลูกไปกินอยู่ในห้องน้ำแล้วบัด สมองยายมึง เปิดให้มันกินก้อนปู เลยกำลังหุงข้าวข้าวเหนียวอันเบิดบ่ได้ยกขึ้นมาเลยเหลือแต่ข้าวเหนียวเฮ็ดกับข้าว อาหารอีปับกระเซ็ตแล้วพี่น้อง อบสามสั้น ยายกับแม่มันก็สิกินอ้อมหมูสามสั้น เตรียมกับข้าวให้หลานก่อน กินข้าวก่อน บ่ได้ถ่ายคลิปกินให้เบิ่งดอกพี่น้องเพราะว่านานๆพ้อกัน สิเว้าพื้นก่อน
เจ้าก็ไปบอกเขาเจ้าว่าสิเว้าพื้น
สิเว้าพื้นสิเน้นท่าคนก่อนนานๆได้เจอกันถ่ายให้เบิ่งเพื่ออัน เอียงก็ให้หายขึ้นฮ้อนให้หายคิดถึง สมใจนางแหละนางอยากห่อ นี่เด้พี่น้องเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิได้ห่อไปนี่ อยากกินหลายอย่างทั้งตำบักหุ่งก็อยาก
มันบ่มีหยัง
ตำบักหุ่งมันบ่มีบักหุ่งพี่น้องได้แจ่วปลาแดกตอนเนี่ย พุ่นน่ะโอ้ยแต่แซ่บ คลุกเข้าซื่อๆก็แซ่บที่สุดกับไข่เจียว
จังว่านั่นแหละมันมีแก้วมันรอดเลยวะ
เอาซิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดูสิได้ปิดกล้องสิได้นั่งนินทานี่พุ่นเด้ อันพี่น้อง หลังจากผ่าตัด ขาวกว่าเมียหน่อยวะนี่แห้งคักกว่าเมียหน่อยวะนี่ มาที่หลังดังกว่าอีหลี
มาทีหลังดังกว่า
Just det, jag har vatten här.
เออกินไป
กินข้าวครับกินข้าว
Men vad är kött? Hur ska jag ta med händerna, eller hur?
เออกินกับมือละกินไปโลด ท่อหั่นได้โอเค เฮ็ดมือคืออันกระเทยแท้นอน
Tackar.
เอาซิมดูแกงนะ
โอ้ยมาเผ็ดแถวบัดแก้ว นะ
Åh, är den här soffan sönder eller?
โอ้ยบ่เผ็ดก็บ่แซ่บดอกเนาะแจ่วปลาแดก
มันก็บ่เปลือง
เออ เฮ็ดเข้มๆบัดนี้
ใส่หน่อยๆ
แซ่บคักเด้บัดนี้ อ้าวลากขวด
โอ้
สดน้ำดูสู ปลาแดกแกงนัวเลย
ปลาแดกนงอีหลี
โอ้บ่
มาเด้อพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องเด้อกินก่อนเด้อบัดนี้สั่นแล้วสิคะจะเหลืออะไรล่ะคะ
มาแล้วครับ
ข้าวก็ห่อของอีปับก็ห่อกินเหลือก็ห่อห่อ อันนี้เอาเก็บเพราะว่าให้มันแล้ว <laughs> ฝ่าเต้นคุบ
มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นธรรมเนียม
บ่ชินบ่ว่าติ
บ่ชินบ่
เอามะม่วงใส่ถุงแล้วก็เอาถุงมะม่วงมาใส่ตัวนี้มันจังบ่เหี่ย ไว้หน้ารถนั่น
มาโอ้
ถุงหิ้วมันบ่มีคุณหญิง เอามะม่วงใส่ถุงกระดาษนั่น
Jag ska ta med min tröja, det är varmt.
กูสิยืมถุงซื้อของเจ้าไปดอกเพราะว่ามันใส่กับแต่งหน้ารถบ่ได้อันนี้มันยังใส่ได้อยู่
อ๋อเออ
เอ้าหูดับ
โอ้ถุงก็สิเต็มคือเก่ากูว่า
มันก็บ่แม่นเรื่องบ่แปลกเด้ล่ะ
มาบ้านกูยามใดมันสิเอาฮอดเสาเรือนไปเนาะ
กูถึงบ่อยากเอากระเป๋ามาไงกูคิดว่าแล้วกูต้องได้เอาหยังมาสักหยัง
กูบอกในคลิปอยู่ว่าโอ้ยใส่หน้ารถบักปั๊บสิบ่ตกรถตายบ่ดอวะ
ตอนแรกว่าจะบ่เอาจักรยานมาเด้ตอนแรกว่าสิ
Kolla där!
เป็นหยังคือบ่มารถเมล์
มันบ่ได้ซื้อตั๋วแล้วมันบ่ได้จ่ายเงินสด
มันหายใจในคุดได้แล้ว
อะไรไม่รู้เรื่องเนาะกูยังคิดอยู่เด้โอ้กูคร้านปั่นจักรยานเด้บ่ได้หอบของมา
มันใจคุดได้แล้วตอนนี้นะ
อ๋อเราไม่รู้เรื่องบ่ได้ไปบ่ได้นั่งรถเมล์เป็นปีครึ่งแล้วเนาะ
แต่คันเฮามีบัตรน่ะมันถูก26นึง
คนใจจักรยานเนาะบ่ได้ปั่นบ่ได้ไปนอกจากว่าไปขนาดมื้อนั้นไปผ่าตัดก็นั่งรถเมล์ไปเอาเนาะ
แม่ปูผ่าตัดอันผ่าตัดออกมาแล้วอาการใดๆที่ว่าให้แม่ยายน้อยน่ะได้รับเบิดมรดก <laughs> มรดกไปแบบ ไม่ต้องแบ่งปันมันไปเอง
ผมก็แซงหน้าไปแล้ว เด้อ
เปลี่ยนถุงแล้วพี่น้องบัดนี้เปลี่ยนถุงแห้งล้นกว่าเก่า ยังได้น่ะ อันนี้ก็ขนมถาดหนึ่งเลยนี่ บัดนี้เอาไปบ่ได้รอพออีเพชรมาเอาไปให้บัดนี้ เห็นบ่บอกมานานๆมาบ้านยายหน่อยนี่เอาของไปเนี่ยกินได้เป็นเดือนพุ่นเนาะ
โดนมาเทื่อเนาะ มาเอาแก้วหูอยู่
มาเอาแจ่วบ่ดิ
มาเอาแก้ว
สดจ้วงเหมาอย่างอื่นเฮือนกูสิบ่เหลือแต่เสาหัวบ่
อย่างอื่นน่ะเจ้าจัดไว้เองแก้วกูตั้งใจมาเอา
ปื๊ดเป็นความผิดของเฮาได้จัดให้มันก็ได้พี่น้อง เอ้ยเอานี่เก็บไว้ก่อนเช็ดน้ำยา ขนมจีนน้ำพริกเพิ่นว่า
Hejsan.
ร้านก็ข้างแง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 งอยู่เมืองปกติก็บ่กินเด้กินก็น่ะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินเหล้าได้มีแต่พ่อใหญ่กินเพราะว่าไปตรวจยามใดก็บ่ผ่านตรวจยามใดก็บ่ผ่านเลือดบัดเซากินเหล้าเสือกตรวจผ่านบัดนี้
กูบ่ได้กินโดนนะก่อนผ่าตัดกับหลังผ่าตัดนี่มานี่บ่ทันได้แตะ จักคำเลยแอลกอฮอล์ ไวน์ก็บ่ทันได้ไปซื้อมาไว้อยู่
มันใหญ่แล้วมันโหความแล้ว
หูความคักว่า
กระเทยหน่อย ลูกน้องบักทอฟฟี่ คือสิบ่ต้องถูดอกเนาะเฮือนนี่มีคนถูให้ล่ะ
แต่ก่อนกูมักมักเด้กระจกเฮือนเจ้าเวลาอั่น
มันงามติ
ส่องบ่เวลาส่องผมหาผมหงอก
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ต้องดอก
บัดทีนี้กูบ่อยากเบิ่ง
<laughs> แปลว่าเฮือนกูบ่ต้องถูดอกบ่ปั๊บมันถูให้หมดแล้ว
บัดทีนี้บ่อยากเหลียวเบิ่งกระจกเฮือนห้องน้ำเฮือนเจ้าเลย เพราะมันชัดเจนคักโพด
เอาไปเปิดแฟลชหาบ้าหยังล่ะนี่เป็นบ้าบ่ อ้าวตายแล้ว เก็บหมดยังสายล่ะสายชาร์จล่ะ
Där inne. Men vad skulle mamma?
มาม่าไปห้องน้ำแล้วมาม่าก็จะกลับแล้วไปเอา iPad ใส่ในโทรศัพท์โอ้
Jag fick den av
เออเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเอาโกแฮมไป เอาใส่ในกระเป๋ามาม่าจะกลับแล้วเดี๋ยวลืม ไงแหละ9 ขวบแล้วหูเรื่องแล้ว หนูใส่อะไรมามั่งอะใส่หมวกใส่อะไรมามั่งอะ รองเท้าถุงมือได้ใส่ไหม เช็คของก่อนลูกเช็คของก่อน ตอนแรกว่าใส่พ่อน้องเพชรมาหับวันนี้เพิ่นสิเอากลับเองของหวานกะ อันนั้นนึงเลยถาดนึงแม่น้อยตักไปกินแค่ถ้วยเดียว เดี๋ยวกะเตะกับเขาแม่มึงหั่นนะย่างเขาย่างออกเขาก็สิขามึงอีกซะปับ สนุกไหม แอลูริส
Mm.
มันมักบีบเด็กน้อยมันมักบีบอันแปะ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 อย่าง เอาทอเอาใส่ในกระเป๋าไว้ไปบีบอยู่บ้าน เดี๋ยวไม่มีของเล่นเออ เดี๋ยวนี้มันใหญ่มันหูคว่ำแล้วพี่น้องมันเบารู้เรื่อง
Jag låter jag klart för de här.
อืม ทอแฮมเส้นดูคัน เรียกก็อีแฮมมาเส้น
Okej.
โอเคมืดกูเห็นมึงโอเคอยู่นี่มืดมื้อ
โอ ยมึงอย่าขามกับเขากูหลาย
นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้วตัวว่าเขาสิเห็นเขาสิขามึงกูว่า
เฮ้กูได้กินเงินดากเงินตีนลูก
กระเป๋าเธอน่ะเอานี่ใส่ในหันกับบ่เฮียเด้
เดี๋ยว ไม่ลืมอะไรนะปั๊บ
มาว่ามันเอาเก็บมาหมดแล้วในห้องเอื้อย นั่น
Vad sa du? Vad sa du?
เก็บทุกอย่างมาแล้วใช่ไหม
ถ้าลืมยายยึดเลยนะยายไม่ให้คืนนะ อะไรที่ลืมไว้ ไว้บ้านยายยายมึงเอาหมดเด้
Jag har inte glömt.
ขนมว่าเอาอันบ่ขนมนั่น อินตะขนมไหม นี่
Kanon.
นี่
Just det, min kanon.
เอาไปใส่ในกระเป๋าหนูเลย ใส่เป้นู่นลีกเวสกาดมสกอลก็แฮม
Jaha.
Nej, det ska vi inte.
Hur åker du då? Cyklar?
ซิกเออซิกิน
Oj.
Vad är min ved?
Först tänka vad heter den
Åh nej, vad glad.
vad heter det vad heter han ก็เริ่มนาม
Oj, kära du. Ej.
พ่อเพชรซื้อหยังเหรอ
Den där?
Kister den också.
Inga fler där.
Först tänka vad Kister kommer hämta men han tittar för någon sport.
นอนที่ตะพะทรอบ
อืม
โทรศัพท์
เอายกให้ หมดโทรศัพท์อย่าลืม
Man har inte travhästar.
นานๆมากก็ดื่มนิดหน่อยล้างสมอง
สามกระป๋องก็อืดทองแล้ว
Vem är det här då?
ดีนะมี ยี่ห้ออื่น ดีนะมียี่ห้ออื่นอยู่ให้มีอีป่าคันอันนี้ละกินบ่ได้อีกเบียร์พิษกษัตริย์
ดีนะมีอีป่า พิษกระบุน
เออ ท้องเสียได้กินละขี้แตกขี้แตน
ปวดหัวแล้ว
Titta på sport.
อันนั้นว่าเฮ็ดนะ
Ishockey.
แหน่เฮ็ ด
Nej, han tittar på trav.
เออ กูบ่รู้ดอกกูฮู้แต่มาน่ะ มึงก็ไปซักเนาะหูมันกะบานของเอื้อยว่าซักหูมัน
บานบ่ละกันนะ
หูมันกะหมูบอยู่
มันบ่บานนะมันเหวียบนี่มันนี่มันยังข้างๆมัน
คือจังคนนั่นคือจังอัน
ข้างๆมันยังฟุ้ยเลยเห็นบ่จะไปเห็นบ่ของกูเห็นบ่เนี่ย
ผมคนตื่นผีเห็นไหม
คืออันไฟอันตอรีดาดเห็นไหม
เออคือผีอันคือคนเห็นผีแล้วผมมันช็อตของแม่น้อยยังเป็นปุ่มอยู่
Nej, nej, nej. Vänta! Ja.
บ่ซักไหนเนาะมันเอาไปก็ย้อนโทษมัน ตอนมันเอาไปเล่น
Varför är den här så himla tung?
อย่าหลายเลียง
ว่าทำไมเราเคยอินแต่
ยามใดเธอสิกลับยามใดเธอสิกลับอยู่
Var den hemma? Kan inte vara lika så.
ก็มันก็เข้าใจไหมว่ามันต่างกันไหมไอ้ที่แฮมมามันเป็นพลักไม่ใช่เหรออันนี้มันเป็นอะไร
มันเป็นเหล็ก
Den är gjord av järn.
อืม
Järn, mamma.
Vad är en väska till här?
Järn.
ยอก Hon har ta min väska. Jag har ta nit ibland när vi går och handlar. Måste ha andra väska med.
För att hon vet, tar inte hand om sina väskor. Hon bara tar sönder dem.
เออ prata pappa ตาตานุ่น
Min mamma tar bara sönder, vad heter det, hennes väskor. Det är därför hon vet, tar aldrig.
Hennes hon han mamma det väska detไม่ดีเนาะ
Eller hur, mamma?
Har du med dig allt det där på cykeln?
พ่อใหญ่ห่วง
อเล็กซิส
พ่อใหญ่ห่วงว่าสิหอบไปจังไดจักรยาน
โอ้ อเล็กซิสเทให้โดทินตาตาป้าน้อยก่อน
ฮอดูเซยาให้ดอตาตายัง
มานี่ก่อน
Hej då.
Hej då!
เทโดตาตาก่อนเดี๋ยวกูปั๊บดีๆ
Hej då!
Hej då.
ให้ดอลูก
โอ้ยเกิดวันคอนโด
ถือช่วยแม่ด้วยสินี่เอ้า ยันป้าดินมาม่าออกโซเอ็นเวสกาเบลาเนีย โอ้มึงซื้อมาแหน่หยังเนาะเลี้ยงบ่ได้คุณเนาะเสียข้าวสารข้าวสุกกูเด้อ
กูบ่ได้ลืมหยังเด้อ โทรศัพท์นั่นกูว่าแล้ว
เลือก นั่นเด้ข้างหลังนั่น <laughs> มันบ่พอบ่คือจังไหนดูสิส่งทางซะเนาะ
Ja, lådorna.
อ๋อได้
เออ
Men vad ska vi göra hemma?
Länge komma efter gå hem ha mycket glädje.
Men ska vi spela domino när vi kommer hem?
เออ Varsågod.
Eller Fia med knuff?
ไปละ Hej då.
เอาไป
Hej då tata.
ฮอดบ้านก็ส่งข้อความบอกแน่ล่ะ
Hej då, hej då, tata ขอบคุณ
ไป <laughs> กูอยากหัวอันแนวปิดหูมึงนี่นะ <laughs> คือจังงั้นคนบ่พอบาปเนาะ
มีแต่คนหัวควันกูมึงใครบอกให้มึงไปซักก็จะได้เอาก็มันอยากสะอาดแล้วกูคิดว่าสิซักซักแล้วพ่อได้อบอีกต่างหาก
เออไป
อบ2 ชั่วโมง
อย่าลืมเด้อฮอดบ้านส่งข้อความบอกแน่
โอเคบ๊ายบาย
Jag sa när jag går hem när jag kom till hem där ringa för jag vet vad allting okej.
Ja.
Hon har det skicka där nere. มันเอาจักรยานมาสองแม่ลูก จักโมง5 โมงกว่า Det men bra det har sol.
Ja.
Men kallt.
Ja, det är kallt.
มันมีแดดอยู่แต่ว่าหนาว
Jag var ute på balkongen och höll på med det här
อืม
fönstren där och så här.
ส่องเบิ่งสองแม่ลูกส่วนมันสิไปยกเหงื่อหั่น
När solen sken då var det väl bra.
อืม
Men inte solen kom åt den, jävlar vad kallt.
อืม เอาปุ๊บปั๊บก็เริ่ม ร้านลืมลูกอม หันก็เริ่มกอดกูดิด Mamma, jag trött, jag vill sova. Jag sa du kan sova min säng. Nej. Jag kan inte sova andra inte min säng. Han sa. Men när du mamma jobbar, du har sova där på andra, de tar han om barn. Åh, men det är okej, jag känner, han sa. มันว่ามันเมื่อยมันอยากนอนเมื่อใดเธอสิพาฉันกลับยายได้ว่าอั่น มึงก็นอนไผแหวเตียงยายบ่ฉันบ่สามารถนอนเตียงคนอื่นได้ยายได้สวนไปว่ามึงนอนเตียงคนอื่นบ่ได้ไหนยามแม่มึงเฮ็ดงานมึงก็ไปอยู่กับคนที่เขาดูแลเลี้ยงเด็กน้อยอยู่มึงคือนอนได้อันนั้นฉันสัมผัสฉันคุ้นเคยว่าซั่นมันว่า เนี่ย
Jaha, så
คันแช่โพแวกพอพลอกกา อ่ะไปแล้ว อ่ะไปแล้วพุ่นสองแม่ลูก
Ja, det.
Hon måste gå ner för jättehög här. มันเป็นทางลาดนะ มันต้องเอาลูกไปขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนจังสิขี่ได้
Och lång väg hem.
อืม Men hon duktig kan ta det cykel i vinter också.
Ja.
Men man ska ju ha så man kan lasta på. Man har ju så många väskor och grejer och kassar och.
<laughs> Men som vanligt hon kom hit har mycket mat eller grejer från mig. Länge komma en gång. พ่อใหญ่ว่า อันมาแล้วก็ได้ของหลายฮู้ว่าได้ของหลายน่ะสิเอ้ามันก็จั่งซี้แหละนานๆมันมามันก็ได้ของจากข่อยไปเนาะว่าซั่น ดอก
Ja, de åker upp det.
เลาห่วง เลาห่วงไปแล้ว บัดนี้สองแม่
Ja, då blir det lite närmare.
ลูก อ๋อ